กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับเรื่องเล่า JACKKIY ในวันนี้นะครับ หลายคนขอกันเหลือเกิน ผมก็จัดให้นะครับผม ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณสมาชิกที่สมัครกันเข้ามาด้วยนะครับผม ขอบคุณทุกท่านมากครับ อย่างเช่นเคยครับ ไม่รู้จะทำอะไรให้นอกจากการให้ดูคลิปล่วงหน้าก่อนชาวบ้านนะครับผม ครับผม ในเรื่องเล่าของเราวันนี้นะครับ เราจะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับโรงเรียนของผมในยุคที่ผมเรียนในตอนนั้นนะ และก็เจาะจงไปในส่วนของร้านขายของเล่น โอเค ถ้าพร้อมแล้วมาลุยกันครับ
Just bought some shoes, they light up, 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 up. I just got a pair of shoes, they light up, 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 up. Mad at my mama, her shoes don't light up, up, up.
โรงเรียนที่ผมเคยเรียนมาแต่ก่อนนะครับโรงเรียนในมัธยมเนี่ยชื่อว่าโรงเรียนวัดคลองชันนะครับผม FC ของผมหลายคนก็เรียนมาจากวัดคลองชันเหมือนกันนะบางคนก็ยังเรียนอยู่ด้วยซ้ำนะครับผมก็เอาง่ายๆว่ารุ่นพี่นี่แหละนะรุ่นพี่ที่จบไปก็มาทำงาน YouTube นะครับน้องๆเขาก็จะมาติดตามรับชมดูผลงานของเรานะครับผมขอบคุณน้องๆทุกคนมากครับผมเรียนอยู่ในรุ่นที่ 05 นะครับผมเป็นมวช 05 นะแต่ที่จริงมันมีมาหลายรุ่นแล้วครับมันมีตั้งแต่รุ่นแม่ผมรุ่นยายผมแล้วสำหรับวัดคลองชันครับเขาเพิ่งจะมานับรุ่นในช่วงประมาณปี 2000 เท่าไหร่2009 2008เนี่ยแหละอ่ะเขาเริ่มนับกันตอนนั้นนะครับก็ผมเป็นรุ่นที่5นะครับผมโอเคในสมัยก่อนที่ผมเรียนโรงเรียนของผมเนี่ยจะมีร้านค้าร้านหนึ่งนะครับปัจจุบันก็ยังอยู่ร้านนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าผมรู้จักกันกับเขานะครับก็คือเป็นคนรู้จักกันอะไรประมาณนี้นะครับผมผู้ใหญ่บ้านนะครับที่ดูแลอยู่ตรงนั้นนะครับก็เป็นป้าของผมเองถ้าเด็กที่อยู่แถวนั้นจะรู้ดีนะครับว่าป้าที่ผมพูดเนี่ยคือใครนะครับผมไม่ขอพูดถึงแกแล้วกันนะเพราะว่ามันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับคลิปนี้นะครับผมจะมีลุงคนหนึ่งนะครับลุงคนนี้แกชื่อว่าตาช่อเด็กทุกคนจะเรียกแกว่าตาช่อกันหมดจะเรียกว่าเอ้ยตาช่อครับผมมาซื้อน้ำอัดลมตาช่อครับผมซื้อของเล่นอะไรอย่างเงี้ยทุกๆครั้งที่เราเดินเข้าโรงเรียนเนี่ยเราจะผ่านร้านตาช่อเป็นอันดับแรกแต่ความจริงที่เด็กหลายคนไม่รู้ในปัจจุบันตอนนี้นะครับและบางคนก็ติดปากไปแล้วตาช่อเนี่ยมันคือชื่อพ่อแก ชื่อเล่นจริงๆของแกนะครับคือพี่เด๋อผมจะขอเรียกแกว่าพี่เด๋อผมไม่เรียกตาช่อแล้วคนที่ชื่อว่าตาช่อเนี่ยคือพ่อของแกแล้วพ่อแกเสียไปแล้วและที่พวกมึงเรียกกันทุกวันนี้คือมึงล้อชื่อพ่อเขา
ไอ้ เอ้ย
โอเคแต่แกก็ไม่ได้ซีเรียสนะครับแกเป็นคนง่ายๆชิวๆชิคๆคูลๆแกจะเป็นผู้ชายคนหนึ่งที่อ้วนๆหน่อยเป็นลุงแบบว่ามาดเข้มแล้วก็ดูใจดีนะครับแต่แกก็เป็นคนใจดีจริงๆนะครับแกแบบว่าชิวๆคูลๆง่ายๆกับเด็กนะครับผมพี่เด๋อเนี่ยแกจะเป็นคนหนึ่งที่รับของเล่นมาทุกๆสัปดาห์ใน1สัปดาห์เนี่ยแกจะมี stack tag ของแกนะครับก็คือ stack ของแกคือเริ่มตั้งแต่วันจันทร์ยันวันอาทิตย์นะครับวันอาทิตย์เนี่ยแกจะไปซื้อของเล่นมาดองเอาไว้แกจะดองให้เด็กทุกคนแล้ววันจันทร์เนี่ยพอเปิดมาปุ๊บทุกคนก็จะมาตื่นเต้นกับการที่ได้เห็นของเล่นชุดใหม่ในสัปดาห์นี้เด็กทุกคนจะเฮเฮห้าวๆกันมากทุกคนจะแบบว่าอุ๊ย วันจันทร์แล้วไอ้ตายเถอะมันจะทำให้เด็กทุกคนนะครับอยากจะมาโรงเรียนนี่คือสิ่งหนึ่งที่ดีมากๆของพี่เด๋อที่ได้ทำธุรกิจนี้คือทุกๆวันจันทร์ครับวันจันทร์นี่จะเป็นวันที่แบบว่าเด็กขี้เกียจชิบหายเลยรวมถึงกูด้วยกูก็ขี้เกียจไม่รู้จะมาทำเหี้ยอะไรหน วันเสาร์กับวันอาทิตย์เนี่ยผ่านไปโคตรไวแต่พี่เด๋อเนี่ยเป็นสิ่งเดียวนะครับที่ทำให้ผมรู้สึกว่ากูอยากจะไปเพราะกูจะได้ไปดูว่ามีของเล่นอะไรใหม่บ้างและพี่เด๋อไม่ได้เป็นแค่นั้นครับพี่เด๋อเนี่ยจะบางทีแกจะเอาของเล่นมาเสริมนะครับแบบของเล่นวันจันทร์อย่างเงี้ยมันหมดเงี้ยวันพุธอย่างเงี้ยแกเอามาเติมให้อะไรอย่างเงี้ยและแกจะมีของขายเยอะมากๆมีแบบโอ้โหถ้าขายเรือดำน้ำได้แกก็คงขายไปแล้วไอ้เหี้ยทีนี้เนี่ยทุกๆวันจันทร์เนี่ยผมเนี่ยจะแวะเข้าไปร้านพี่เด๋อผมเนี่ยจะเป็นคนนึงไม่ค่อยเล่นของเล่นนะในตอนมัธยมแทบไม่เล่นเลยเล่นแต่เกมอยู่บ้านผมเนี่ยจะเข้าไปแล้วก็จะเจอแบบของเล่นมากมายก่ายกองมันมีอยู่ครั้งหนึ่งครับพี่เด๋อเนี่ยแกก็ขายของเล่นตามปกติซึ่งโรงเรียนทุกโรงเรียนเนี่ยจะมีกฎอยู่อย่างหนึ่งก็คือห้ามเล่นของเล่นที่มีอันตรายเช่นมีดพับนะครับที่เป็นมีดแบบว่าไอ้ที่มันแทงแล้วมันจะ มีสปริงอ่ะติ๊ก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 อะไรเงี้ยนะห้ามเล่นนะครับเพราะว่ามันอันตรายมันสามารถทำบาดแผลได้เหมือนกันถ้าแบบว่าปาดหรือว่าทิ่มแบบผิดวิธีนะครับบางทีสปริงมันค้างอ่ะมึงเคยเป็นไหมสปริงมันค้างแล้วมันแบบมันไม่ยุบลงอ่ะแล้วมึงไปจ้วงเพื่อนมึงอ่ะนั่นแหละตอนนั้นแหละเจ็บจัดๆเลยนะครับมันก็มีวันหนึ่งเป็นวันที่ปกติผมก็เดินเข้าไปในร้านพี่เด๋อแล้วพี่เด๋อรู้จักกับผมพี่เด๋อก็จะเรียกผมว่าไอ้แจ็คแบบเฮ้ยแจ็คมึงทำอะไรอะไรเงี้ยผมก็จะแบบส่วนใหญ่ผมจะเรียกแกว่าตานะครับผมจะเรียกว่าตาเด๋อบางทีก็เรียกว่าตาช่ออะไรเงี้ยแล้วแต่คนจะเรียกพี่เด๋อนี่เปรียบเสมือนกับตัวละครในเกมเกมหนึ่งที่แบบว่าใครอยากจะได้อะไรแกสามารถจัดสรรหาให้ได้แบบสวัสดีคุณอาเธอร์วันนี้คุณต้องการสิ่งใดผมมีให้คุณอะไรประมาณเนี้ยพี่เด๋อก็แบบให้นึกสภาพแบบว่าตัวละครในเกมที่แบบมีเสื้อฮู้ดใส่เสื้อแบบตัวใหญ่แล้วเปิดเสื้อกางออกมาแล้วจะมีแบบของขายเต็มไปหมดอะแบบเอ้ยไอ้หนูแกอยากได้อะไรฉันมีทุกอย่างนะประมาณเนี้ยพี่เด๋อแกจะเป็นอย่างนั้นเว้ยแล้ววันนั้นอ่ะผมเข้าไปผมก็เข้าไปซื้อของปกติไม่มีอะไรก็มาที่โรงเรียนกลับเข้ามาผลปรากฏว่าตอนนั้นผมอยู่ประมาณม.1 นะครับผมเห็นพวกม.2 กับม.1 ห้องอื่นมันเล่นอัดลมกันผมก็งงว่าเฮ้ยมึงไปเอามายังไงวะมึงไปเล่นมากันยังไงเนี่ยมึงไปหามาได้กันยังไงวะผมก็เข้าไปถามเฮ้ยมึงไปซื้ออัดลมมาได้ไงมันก็บอกว่าอ๋อกูซื้อกับพี่เด๋อไง
Welcome.
เราก็ถามฮะทำไมกูไม่เห็นห้อยในร้านเลยมึงซื้อได้ไงอ่ะกระบอกกี่บาทเนี่ยอ๋อกระบอกนี้กูซื้อมา70 บาทเนี่ยโคตรแรงยิงโคตรดีผมก็งงว่าเฮ้ยมันขายได้ไงเลิกเรียนเราก็ไปที่ร้านพี่เด๋อแล้วก็ถามพี่เด๋อตรงๆพี่เด๋อทำไมเพื่อนผมมันมีลมอ่ะพี่เด๋อก็แบบแกก็ยิ้มอารมณ์แบบแกแม่งเหมือนตัวละครในเกมอ่ะแบบนั่งอยู่ตรงโต๊ะแล้วแบบรอพวกมึงมาเอา quest จากแกแกจะอยู่ประมาณเนี้ย พอผมพูดคำนั้นออกไปนะครับว่าทำไมเพื่อนผมถึงมีอัดลมพี่เด๋อนี่ก็แบบ แกก็กระซิบกับผมนะเบาๆว่ามึงอยากได้ไหมล่ะมึงอยากได้ไหมมึงเดินไปหลังร้านกับกูเดินไปหลังร้านกูคิดแล้วแปลกๆนะเดินไปหลังร้านเกิดอะไรขึ้นกับกูหรือเปล่ากูจะโดนแบบว่าพี่เป็นวะเนี่ย กูไม่รู้หรอกว่ากูเป็นหรือเปล่าพี่เด๋อก็พากูเดินไปหลังร้านแต่มันไม่เชิงหลังร้านอ่ะมันจะเป็นแบบว่าเป็นชั้นวางสินค้าแกแล้วข้างหลังชั้นสินค้าจะมีของเล่นแบบเถื่อนอ่ะห้อยเต็มไปหมดเลยแล้วกูเห็นตอนนั้นกูแบบโอ้ พระเจ้าคลังแสง พี่เด๋อก็แบบมึงอยากได้อะไรกูมีก๊อก17 Gen 3ก๊อก19และกูมี M1911 แล้วก็มีลูกซองชักด้วยใส่ลูกกระสุนเข้าไปข้างบนให้มันไหลลงแล้วมึงก็ชักยิงมึงอยากจะได้แบบไหนล่ะไอเราก็แบบอุ้ยตื่นเต้นตอนนั้นแบบซื้อเลยนี่คือสาเหตุว่าทำไมผมถึงชอบก๊อกนะครับตั้งแต่เด็กนะครับจนมาถึงตอนโตผมก็ซื้อบีบีกันก๊อกมาเล่นนะผมก็ซื้อก๊อก19แกมา1ตัวก๊อก19เนี่ยมันจะเป็น full auto นะครับมันจะมี full auto เราก็ซื้อก๊อก19มาถ้าจำไม่ผิดตอนนั้น Gen 5ซื้อมาปุ๊บเหน็บเข้าโรงเรียนทีนี้เนี่ยสิ่งที่ไม่คาดคิดก็ได้เกิดขึ้นกับโรงเรียนทุกครั้งที่ผมเดินเข้าไปในห้องเรียนหรือว่าเดินผ่านห้องเรียนแต่ละห้องเนี่ยโดยที่ไม่มีครูเนี่ย เราจะได้ยินเสียงดังโป๊กปากโป๊กปากกันตลอดแล้วก็จะได้ยินเสียงเด็กตะโกนกันโอ้ยโอ้ยกูเจ็บกูเจ็บโอ้ยโอ้ใครก็ได้ healing กูทีใครก็ได้พันแผลกูหมอหมอหมออยู่ไหนหมอเฮ้ยเฮียเกิดอะไรขึ้นเราก็เดินเข้าไปในห้องผลปรากฏว่าเดินเข้าไปในห้องตัวเองสิ่งแรกที่โดนเลยเข้าจังๆเลยโดนกระสุนลมเข้าตรงคอตรงนี้เข้าดังเป๊กหนึ่งเป๊กอุ๊ยเจ็บเจ็บเราเห็นเพื่อนเราประมาณ 7-8 คนตอนม.1 อะด้วยความว่าเป็นม.1 มันยังมีความเป็นเด็กเด็กเยอะอยู่นะไล่ยิงกันอยู่มันเอาโต๊ะอะมาตั้งอะตั้งเป็นบังเกอร์แล้วตอนนั้นมันบ้า WarZ กันอะมันตั้งมันปุ๊บแล้วมันก็ยิง ชัก ไอเราก็ซื้อมาเหมือนกันเราก็อยู่ในกระเป๋าแต่ยังไม่ได้แกะซองเราก็เลยเดินไปเฮ้ยกูเล่นด้วยดิกูเล่นด้วยอะไรเงี้ยเพื่อนก็บอกเฮ้ยมาแจ็คเฮ้ยมึงมีเหรอมึงมีเหรอเฮ้ยกูมีกูเพิ่งซื้อมาจากพี่เด๋อเนี่ยพี่เด๋อจัดให้กูเนี่ยเพื่อนก็แบบเฮ้ยมาแจ็คมึงอยู่ฝั่งกูฝั่งนู้นมีตั้ง5ฝั่งเราขาดอีกหนึ่งเว้ยเล่นกัน เติมกระสุนใส่แม็กแก๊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 กแล้วยิงชักตุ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 กมันสงครามยิงกันแบบกระจายอะตุงตุงตุงสุดท้ายครูจับได้ว่ามีการเล่นของผิดกฎหมายในโรงเรียนสภานักเรียนถึงกับต้องสั่นคลอนเมื่อเจอกับแก๊งพวกกูและแบบทุกคนอะโดนยึดเข้าห้องฝ่ายปกครอง ไอ้นี่ก๊อกไอ้นี่ก๊อก19ไอ้นี่ก๊อก17ไอ้นี่ M19 M11 ไอ้นี่ลูกซองไอ้นี่มีมีดด้วยนะเป็นมีดแบบว่าสปริงนะมันจะเล่นเหมือนแบบเชิง stealth อ่ะมันก็จะแบบวิ่งไปในห้องวิ่งมั่วเลยแล้วก็ถือมีดไปอ่ะเหมือนมึงเล่นเกมอ่ะเนี่ยมันอยู่อย่างเงี้ยมันถือมีดไปอย่างเงี้ยเคจำ
คุณเจ็บแน่
เฮ้ยเฮ้ย ใส่
ไอสัตว์มึงเป็นเหี้ยอะไรมากวะเนี่ย
และใครโดนตอนนั้นคือแตกแน่นอนเงื่อนไขในการเล่นก็คือโดนยิง2นัดเมื่อไหร่ปุ๊บมึงแตกมึงออกจากแมตช์โดนยึดอุปกรณ์เรียงกันแล้วมึงนึกสภาพแบบเด็กทุกคนที่แบบรวมถึงกูด้วยยืนกับเพื่อนประมาณ10กว่าคนแล้ววางกองกันอยู่ไอ้เชี่ยแม่งเหมือนในข่าวนะมันคุ้นๆนะมันรู้สึกแปลกๆนะเขาก็ถามสอบสวนแบบเหมือนกูกำลังขึ้นศาลนะสอบสวนอะแกไปเอาปืนนี้มาจากไหนทุกคนตอบกันด้วยความเต็มใจพี่เด๋อครับพี่เด๋อพี่เด๋อขายครับพี่เด๋อขายสุดท้ายครูต้องออกไปที่โรงเรียนไปหาพี่เด๋อถามพี่เด๋อพี่เด๋อครับทำไมคุณขายของเล่นแบบนี้ให้กับเด็กนักเรียนของเราอะไรพี่เด๋อแม่งตีมึนอะพี่เด๋อแม่งแบบอะไรใครขายใครบอกคุณผมไม่ได้ขายนะครับคุณครูเรารู้กันดีว่าของแบบนี้นักเรียนเล่นกันไม่ได้ผมคงไม่ขายพวกอุปกรณ์หรือของเล่นแบบนี้ที่เป็นอันตรายต่อสายตาและตัวของเด็กหรอกนะครับนั่นไม่ใช่ผมขายที่นี่มาตั้ง10 20 กว่าปีตั้งแต่รุ่นพ่อของผมเนี่ยแล้วคุณมาพูดอย่างเงี้ยคุณมากล่าวหาอย่างเงี้ยมันใช่หรือเปล่าคุณไว้ใจเด็กได้เหรอเด็กสมัยเนี้ยมันเป็นยังไงมันโกหกเก่งจะตายแล้วผมจะขายทำไมหน้าร้านคุณก็เห็นว่ามันไม่มีครูต้องขอโทษโอ้ขอโทษค่ะเลิกเรียนกลับไปที่ร้านพี่เด๋อพี่เด๋อพูดเฮ้ยมึงโดนยึดของอะเราก็ ครับ โดนยึด โดนกัน10 คน ซื้อของลุงไปประมาณ 10-20 อัน โดนยึดหมดเลย พี่เด๋อแม่งมาเลย
Welcome.
มึงสนใจไม้คอมแฝดป่ะ โอ้โห ตอนนั้นก็แบบพี่เด๋อแม่งแบบโคตร the best อะ the best สัสๆเลย แบบของทุกอย่างที่แบบเถื่อนในโรงเรียนพี่เด๋อที่จะเอามาขายแล้วก็ให้นักเรียนซื้อกันไปเล่นกัน แล้วแม่งเล่นกันแบบไม่เล่นกันเจ็บตัวชิบหายเลยในตอนนั้นอะไม่ว่าจะเป็นของเล่นอะไรนะครับ พี่เด๋อจะขายให้เราหมดตลอด มึงอยากจะได้อะไรเถื่อนๆมีหมด พี่เด๋อนี่แบบเปรียบเสมือนกับพ่อค้าใต้ดิน พ่อค้าแบบว่าเมืองเถื่อนอะกูนึกถึงสิ่งหนึ่งก็คือกูนึกถึง Breaking Bad โอ้ย Mr. White yeah
You're goddamn right.
ใช่เลย พี่เดิมเป็นอย่างนั้นเลย เบื้องหน้าเป็นลุงที่แสนใจดี แต่เบื้องหลังแม่งค้าอาวุธให้เด็กไปยิงกัน <laughs> แต่ปัจจุบันตอนนี้แกไม่ขายแล้วแกไม่ได้ทำแบบนั้นแล้วนะครับสำหรับเรื่องเล่าก็มีแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมกันด้วย และก็ต้องขอบคุณสมาชิกทุกคนกันด้วยนะครับ ใครที่อยากจะดูคลิปก่อนใครนะครับ ก็สมัครสมาชิกกันเอาไว้นะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ไปละ